เลยครับ ได้แล้ว
สวัสดีค่ะ พี่บีวรินดานะคะมาจากบริษัทฟิลิปไลฟ์นะคะ ในวันนี้นะคะเราก็ชวนคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาชมโครงการนะคะ Medical Fund นะคะ อันนี้ทุกคนอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชื่อกันนะคะ แต่อยากจะให้ทราบเลยว่า อันนี้เป็นโครงการที่ดีมากนะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้ว่าดีนะ แต่ยังไม่ทราบว่าจะหาซื้อได้ที่ไหนนะคะ พี่กบนิดนึงค่ะ โอเค โอเค เอาใหม่ นะคะ คำว่า Medical Fund ของเราก็คือว่ากองทุนสุขภาพนะคะ หมดปัญหาเรื่องค่ารักษาพยาบาลและค่าจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพนะคะ กองทุนสุขภาพสำหรับบุตรหลานนะคะ ปกติเนี่ยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ออมเงินอยู่แล้ว ใช่ไหมคะนะคะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะ การออมเงินนะคะของคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะทราบกันอยู่แล้วว่าออมเงินแล้วได้ดอกเบี้ยนะคะ ถ้าจะยิ่งดีไปกว่านั้นก็คือว่าถ้าเราออมเงินแล้วเราได้ดอกเบี้ยแล้วเนี่ยเรายังได้กองทุนสุขภาพฟรีอีกด้วยนะคะ อันนี้คุณพ่อคุณแม่ทราบหรือยังคะนะคะ แต่ของฟิลิปของเราเนี่ยนะคะ ถ้าออมเงินให้ลูกแล้วนะคะ แต่ไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพ แต่ลูกได้ประกันสุขภาพฟรีนะคะ ตลอดชีวิตแล้วเนี่ยดีหรือเปล่าคะนะคะ แต่คำว่าฟรีเนี่ยนะคะ ในบางเคสคนบอกของฟรีไม่เห็นมีอะไรดีเลย อาจจะก้องๆแก้งๆนะคะ แต่เราลองมาดูของฟิลิปในกองทุนสุขภาพดูนะคะว่าของฟรีที่เราให้น่ะดียังไงนะคะ อะไรบ้างที่เราได้ฟรีนะคะ ก็คือตรงจุดนี้เนี่ยนะคะ เราจะสำหรับเด็ก0ถึง5ขวบนะคะ สิ่งที่เราให้ฟรีเนี่ยก็คือว่าเราจะมีค่าห้อง ค่าอาหาร ค่ารักษาพยาบาลประจำวันนะคะ สูงสุดเนี่ยนะคะ เราให้ถึง 5,000 บาทนะคะ ค่าห้องขนาดนี้มากหรือน้อยไปไหมคะ กำลังดีเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราพูดถึงประกันที่อื่นนะ ค่าห้องสัก2 ถึง 3,000 ก็จัดว่าหรูแล้ว แต่นี่เราให้ดีเลยนะคะ แล้วก็สิ่งที่เราให้รวมผลประโยชน์สูงสุดต่อครั้งต่อโรคนะคะ ให้ถึง 500,000 บาทค่ะนะคะ ไม่ไปอ่ะพี่ปุ๋ม
ไป
ไม่ไปอ่ะ ให้ถึง 510,000บาทนะคะ
ยิงไปตรงนี้เนี่ย ยิงไปตรงนี้
อ๋อต้องยิงนี้เหรอ
ใช่
นะคะ ซึ่งจริงๆในตารางแรกนะคะ ที่อื่นก็เหมือนกันหมดนะคะ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเบิกนะคะ ตั้งแต่ข้อ 3 ถึงข้อ 9 ไม่ว่าจะเป็นค่ายา ค่าธรรมเนียมการผ่าตัดนะคะ หรือค่าแลบนะคะ ถ้ามีส่วนต่าง10,000เนี่ย เราต้องจ่ายเองไหมคะ ก็ต้องจ่ายเองนะคะ แต่สิ่งที่พิเศษสุดเลยนะ เราต้องกาดาวเอาไว้เลยนะคะ คือช่องที่ 2 คือบริษัทจะรับผิดชอบ 90% นะคะ จากส่วนที่เกินข้อที่ 3 ถึงข้อที่ 9 เช่นเกินมา10,000 คุณพ่อคุณแม่จ่ายแค่1,000เดียวนะคะถ้าเกินมา1,000ล่ะคะจ่ายแค่100เดียวเองค่ะนะคะรวมผลประโยชน์ สูงสุดเลยนะคะ ในโครงการที่รับผิดชอบ 90% เนี่ยอยู่ที่ 150,000 นะคะรวมทั้ง2ช่องเลยเนี่ยเบิกได้สูงสุดคือ 700,000 กว่าบาทนะคะแล้วเรายังมีค่าชดเชยให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะซึ่งตรงเนี้ยเราเรียกง่ายๆเลยค่ะเราเรียกว่าค่าเฝ้าไข้นะคะซึ่งเดิมเนี่ยนะของเด็กเนี่ยเขาจะไม่มีการขายกันแต่เรา assume เราเลยว่าถ้าเด็กป่วยคุณพ่อคุณแม่ต้องไปเฝ้าไข้ไหมคะก็ต้องเฝ้าไข้เนาะต้องเสีย เวลาเสียค่ารถค่าลาหรือแม้แต่จ้างคนอื่นมาดูนะคะตรงนี้เราให้ฟรีเลยค่ะถึงวันละ 1,000 บาทนะคะสูงสุดที่เราให้เลยก็คือ750 บาท750 วันนะคะ730ค่ะนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะคะในส่วนที่เราให้ตรงนี้นะคะเราก็ถือว่าเยอะนะคะแล้วก็ในส่วนที่เราพูดมาทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยเราให้ฟรีนะคะแต่ยังมีอะไรที่ดีกว่านี้ในการที่เราจะให้ฟรีนะคะก็คือว่า ค่ะ ในเด็กนะคะที่อายุเพิ่มขึ้นมานะคะอยู่ที่6 ขวบขึ้นไปนะคะ ตรงนี้เนี่ยจากเดิมเราพอจำได้นะคะค่าห้องที่เราเคยให้ไว้เนี่ยนะคะอยู่ที่วันละ 5,000 เนาะแต่ตอนนี้เรามีการเพิ่มให้แล้วค่ะเป็นวันละ 8,000 บาทนะคะซึ่งวันละ 8,000 บาทตรงนี้ถือว่าเยอะหรือเยอะมากคะ เยอะมากเลยนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะสิทธิประโยชน์สูงสุดของเราอยู่ที่ 760,000 จากตารางเก่านี้อยู่ที่ 501,000 เองถูกไหมคะแล้วก็ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยค่ะนะคะก็คือตารางแรกนะคะ เราเบิกตามตารางส่วนที่เกินมาจากตารางแรกเราเบิกได้ 90% จาก 10,000 เราก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคุณแม่จ่ายแค่1,000เดียวเองนะคะในสิทธิประโยชน์ตรงนี้ก็เพิ่มขึ้นนะคะจากเดิมเนี่ยของเราได้แค่ 150,000 นะคะตรงนี้เราปรับขยายขึ้นมาเลยอยู่ที่ 300,000 รวมเบิกต่อครั้งตรงนี้อยู่ที่ล้านกว่าบาทเลยนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะคือเราให้ก็คือเป็นค่าเฝ้าไข้ตกวันละ1,000นะคะสูงสุดคือ730วันนะคะซึ่งจากตรงจุดเนี้ยคนจะถามอยู่ตลอดเลยค่ะบอกว่าเอ๊ะในส่วนที่เราแถมให้ตรงจุดเนี้ยบริษัท คิดว่าตรงเนี้ย ถ้าเราให้ฟรีนะคะโดยที่เรายังไม่จ่ายเงินอะไรใดๆเลยเนี่ยถือว่าเป็นส่วนที่เป็นจุดเด่นของเราเลยไหมคะ จุดเด่นเนาะคราวนี้เราลองมาดูค่ะ ซึ่งคนมักจะถามอยู่ตลอดเวลาเลยว่าจริงๆเราเบี้ยประกันอะไม่ได้แพงเนาะแค่ปีละ 24,000 อันนี้พูดถึงพวกค่าห้องค่าอะไรต่างๆที่เราซื้อเราอาจจะจ่ายเองก็ได้แต่ถามกับคุณพ่อคุณแม่ตรงๆเลยนะคะว่าถ้าเราจ่ายแค่ปีเดียวเนี่ยเรายังไม่รู้สึกถูกไหมคะแต่ถ้าเราต้องจ่ายยาวล่ะคะนะคะ20 ปี 40 ปี 60 ปีจนกระทั่งถึงอายุ85 ปีเรามาดูยอดเงินกันนะคะว่าสิ่งที่เราจะต้องจ่ายทั้งหมดเนี่ยถ้าซื้อเองต้องจ่ายเงินประมาณไหนนะคะ1-20 ปีจ่ายไปแล้ว 360,000 นะคะ1-40 ปีรวมกันเนี่ยอยู่ที่ 600,000 กว่าแล้วนะคะ จนกระทั่งจ่ายถึงอายุ 60 อายุ 85 ปีเนี่ยนะคะ 60 ปีจ่ายแล้วล้านหนึ่งค่ะนะคะจนกระทั่งถึง 85 ปีจ่ายกันคือ2ล้าน9นะคะซึ่ง2ล้าน9ตัวเนี้ยเป็นเด็กชายด้วยนะคะถามนิดนึงเลยค่ะถ้าเป็นเด็กหญิงล่ะคะ คนเดากันยังไม่ถูกแน่นอนนะคะถ้าเป็นเด็กหญิงอยู่ที่3ล้าน9คือเกือบ4ล้านนะคะซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดว่า จริงๆแล้วเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าตรงจุดเนี้ยเบี้ยพวกตรงนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะให้คนอื่นจ่ายเองได้ถือว่าเป็นเรื่องดีไหมคะจริงๆเราไม่อยากให้คุณพ่อคุณแม่มานั่งบริหารเองนะคะเพราะจริงๆฟิลิปมีตัวช่วยนะคะที่เราสามารถที่จะทำให้ภาระตรงนี้ของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะ ภาระตรงนี้ของคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ นะคะตรงนี้นะคะ
ใช้จอนำนะ
อันนี้เนี่ยนะคะถ้าทั้งหมดนี้ยังไม่ต้องจ่ายเองแต่ได้ฟรีนะคะจะดีไหมคะนะคะคราวนี้เราลองมาดูค่ะจะรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ต้องออมกันอยู่แล้วนะคะง่ายๆเลยค่ะออมแค่เดือนละ 1,000 บาทนะคะ ปีหนึ่งก็ตกอยู่ที่ 120,000นะคะเสร็จแล้วเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ฝากทั้งหมดตามโครงการของเรานะคะคือ15 ปีนะคะอยู่ที่1.8 ล้านนะคะ จ่ายเบี้ยสุขภาพจ่ายเบี้ยสูงสุขภาพแค่ปีแรกปีเดียวนะคะ 24,000 บาทนะคะตั้งแต่ปีที่2จนกระทั่งถึงอายุ 85 ปีนะคะทางโครงการ Medical Fund เป็นคนจ่ายแทนนะคะคราวนี้มักจะมีคำถามมาตลอดเลยนะคะว่าสมมุติว่าถ้าเราต้องการให้จ่ายเบี้ยสุขภาพลูกนะคะจนถึงอายุ 40 50 หรือ 60 ปีหรือจนกระทั่งถึงอายุ 85 ปีเนี่ยต้องจ่ายเบี้ยกี่บาทและกี่ปี คำตอบออกมาแล้วค่ะก็คือ 24,000 บาทจ่ายแค่ปีเดียวเองนะคะแล้วเงินออมของลูกล่ะคะ1.8 ล้าน บัญชีของลูกจะยุบหมดหรือหายไปไหมนะคะ ตอบมาเลย เงินออมของลูก1.8 ล้านยังอยู่เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะโดยที่ลูกยังมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลฟรีนะคะพร้อมรับดอกเบี้ยและเงินส่วนเกินด้วยนะคะ คราวนี้นะคะเราก็มายกเคสกันเลยค่ะนะถ้าเกิดว่าในจุดนี้เนี่ยนะคะพอที่จะทราบแล้วนะคะเบี้ยประกันชีวิตเป็นเบี้ยจ่ายทิ้งนะคะเหมือนเบี้ยประกันรถเลยแต่มันต่างกันตรงไหนตรงที่เบี้ยประกันรถเนี่ยถ้ารถใหม่เนาะเราเพิ่งออกจากศูนย์เลยเนี่ยเบี้ยแพงหรือเบี้ยถูกคะ
แพง
แพงนะแพงนะ <laughs> ใครบอกถูก <laughs> แต่ต่างกันกับคนนะคะถ้าคนเนี่ยถ้าเรายิ่งวัยสูงขึ้นเรื่อยๆเบี้ยถูกหรือเบี้ยแพงคะ แพงเนาะนั่นน่ะสิเราก็เลยมีตัวอย่างที่1นะคะจริงๆเรามีอยู่3เคสที่จะให้ดูเลยนะคะคือ1ถ้าเราให้น้องเลือกรับสวัสดิการฟรีนะคะจนถึงอายุ40ปีนะคะเราก็มาดูกัน ในช่องแรกเลยเนี่ยนะคะเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเราออมเงินปีละ120,000ครบ15ปีคือ1.8 ล้านจำตัวเลข1.8 ล้านไว้นะคะแล้วในช่องสีแดงคือช่องที่มีเขาเรียกว่าเป็นช่องเบี้ยประกัน ลองดูเบี้ยประกันชีวิตของเราสิคะ
ประกันสุขภาพ
เพิ่มขึ้นเบี้ยประกันสูงสุขภาพในช่องสีแดงเนี่ยมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ในเมื่อคุณพ่อคุณแม่เข้าโครงการนี้แล้วนะคะ เราเอาออกไปได้เลยค่ะ เอาออกไปเลยค่ะเพราะเป็นส่วนที่เรายังไม่ต้องจ่ายแล้วนะคะทางฟิลิปเป็นคนจ่ายแทนให้นะคะเรามาดูในช่องที่3ด้วยนะคะช่องที่3ช่องสีฟ้าๆตรงนี้เขาจะเรียกเลยค่ะว่ากระแสเงินสดนะคะซึ่งเรามีช่องกระแสเงินสดตรงนี้ให้กับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ กระแสเงินสดตรงจุดนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับเราฝากเงินนะคะแล้วเราได้ดอกเบี้ยคืนมานะคะแต่ก็มีคำถามว่าถ้าเรามีเหตุ ฉุกเฉินจำเป็นต้องใช้เงินสมมติปีที่20แล้วกันนะคะเรามาดูซิว่าเราจะทำอะไรกับตรงนี้ได้บ้างเราสามารถมีวงเงินสดพร้อมใช้ได้นะคะก็คือกู้ออกมาได้นะคะตรงจุดนี้เรามีเงินให้เป็นเงินก้อนเลยนะคะอยู่ที่1.3 ล้านค่ะ นะคะ แต่ในเคสเนี้ยคุณพ่อเนี่ยกับคุณแม่นะคะอยากให้ลูกมีสุขภาพจนกระทั่งถึงอายุ40ปีฉะนั้นเนี่ย น้องบอกว่าไม่เอาแล้วเอาแค่นี้พอที่เหลือตั้งแต่อายุ41 42อยากจ่ายเบี้ยเองแล้วนะคะตรงนี้เราก็ปิดมาเราไม่ต้องการสวัสดิการใดๆปิดรับเงินก้อนเราได้มาอีก1.8 ล้านนะคะคราวนี้เราลองมาดูค่ะในส่วนที่เงินได้นอกจากเราได้เงินก้อนแล้วนะคะยังมีกระแสเงินสดระหว่างทางอีก 380,000นะคะบวกกับเงินก้อนนะคะอีก1.8 ล้านนะคะเทียบเท่ากับรวมรับเงินทั้งหมดอยู่ที่2.2 ล้านนะคะเราเอา เงินที่เราฝากมาด้วยแสดงว่าเรามีส่วนต่างของเงินที่เราฝากไว้อยู่ที่
400,000 กว่าบาท
440,000นะคะแต่ทั้งนี้ยังไม่รวมผลประโยชน์จากการสุขภาพนะคะจำตารางแรกได้ไหมคะถ้าเราต้องจ่ายเอง0ถึง40ปีเป็นเงิน 600,000 กว่า 600,000 กว่านะคะ
630,000
โอเคเก่งมากเลยค่ะนะคะอ่ะคราวนี้ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราบอกว่าถึงอายุ40แล้วเราอยากจะทำไปเรื่อยๆดีกว่าเพราะ40เราก็รู้สึกเหมือนจะอายุเยอะแล้วเนาะเราทำต่อไปเลยค่ะนะคะส่วนที่เป็นช่องสีแดงๆเนาะ ตัวอย่างที่2เริ่มมาแล้วนะคะ ตัวอย่างที่2มาแล้ว เรายังไม่ต้องออมเงินในช่องแรกแล้วนะคะ เพราะว่าเราออมจบไปแล้วตั้งแต่ปีที่ 1 ถึงปีที่ 15 คราวนี้ในช่องสีแดงเราก็ไม่ต้องจ่ายเราเอามันออกไปเลยค่ะนะคะ จะเห็นได้ว่าถ้าเราตามเงื่อนไขตรงนี้เลยนะคะ ตอนอายุ 60 ปีนะคะ เราจะมีเงินก้อนแล้วนะคะ ซึ่งในส่วนของเงินก้อนตรงนี้นะคะ เรามีการคืนให้กับคุณพ่อคุณแม่เลยนะคะ หรือว่าให้น้องก็ได้นะคะ อยู่ที่ 3,850,000 นะคะ จากตรงจุดนี้เนี่ยค่ะเรายังไม่ได้แค่เงินก้อนตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เรามีกระแสเงินสดระหว่างทางด้วย เพิ่มขึ้นจากเดิมไหมคะ 520,000 แล้วนะคะ รวมกับเงินก้อนนะคะ ที่เราให้ตอนอายุ 60 รวมกันเท่ากับเท่าไหร่ 3,600,000 แล้วค่ะ จากเงินต้น1,800,000 เรายังอยู่ไหมคะ ยังอยู่ครบนะคะ และยังมีส่วนเกินอีก1,800,000 แถมยังไม่รวมผลประโยชน์จากการที่เราไม่ได้จ่ายเบี้ยสุขภาพตั้งแต่ปีที่ 1 จนถึงอายุ 60 ปีอีก 1 ล้านบาทนะคะ ตรงนี้เราได้มาเนี่ยอยู่ที่ 4 ล้านกว่าแล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ เราก็ทำไปเลยละกันจนกระทั่งเขาไม่ให้เราทำและก็คือจนถึงอายุ 85 ปีนะคะ ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ เรายังไม่ต้องจ่ายเบี้ยเราออกเลยนะคะ จะเห็นได้ไหมคะว่าเบี้ยสุขภาพหลักแสนหรือยังคะ หลักแสนถ้าเราวัยประมาณนี้เราต้องมานั่งจ่ายเองอ่ะถือว่าค่อนข้างเครียดไหม เครียดมากเลยเนาะเอาออกไปก่อนกันความเครียดนะคะ นะคะ ตรงนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ในส่วนที่เรายังได้รับกระแสเงินสดเรายังคงได้รับต่อเนื่องต่อไปนะคะ ทั้งสองช่องเลยค่ะ แต่พอเราครบอายุ 85 ปีแล้ว ถ้าเกิดเรายังไหวอยู่เนาะเราปิดออกมาเลยค่ะนะคะ เรารับเงินก้อนได้เลยนะ ตรงนี้บริษัทบังคับรับเงินก้อนแล้วนะคะ ลองทายดูซิว่าตัวเลขออกมาประมาณไหนนะคะ อยู่ที่ 2,200,000 ค่ะนะคะ คราวนี้เราก็มาดูเลยค่ะ ตัวสีฟ้าๆนะรวมรับตลอดทางตั้งแต่แรกเกิดจนทั้งถึงอายุ 85 เราได้มาแล้วคือ 3,100,000 นะคะ รวมกับเงินก้อนอยู่ที่ 2,200,000 ถูกต้องไหมคะ รวมรับทั้งสิ้นอยู่ที่ 5,300,000 เงินต้นยังอยู่ครบไหม อยู่ครบเนาะ แล้วก็ยังไม่รวมผลประโยชน์จากประกันสุขภาพที่ได้รับตลอดจนทั้งถึงอายุ 85 ปี เป็นเงิน 2,900,000 นะคะ แต่มีคุณพ่อคุณแม่ที่นั่งกันอยู่แบบนี้แหละเขาก็ถามพี่บีตลอดเวลาเลยว่า เอ๊ะ มันเหมือนกับว่าเอาเงินตัวเองมาจ่ายไหมอะเบี้ย ใช่ไหม คุณเอาเงินออมจากเราไป 1,800,000 คุณก็ต้องจ่ายค่าเบี้ยได้สิ แต่คุณพ่อคุณแม่คงลืมไปแล้วนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเบี้ยสุขภาพเพศชายอยู่ที่ 2,900,000 เกือบ 3 ล้าน เพศหญิงอยู่ที่ 3,900,000 เกือบ 4 ล้าน ถามว่าถ้าเรามีเงินต้นอยู่ที่ 1,800,000 มันติดลบหรือยังคะ ติดลบแล้วกินเงินต้นหรือยัง เป็นล้านด้วยค่ะนะคะ จริงๆก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องบริหารเองนะคะ ให้ทาง Philips เนี่ยเป็นคนช่วยบริหารให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะคะเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะบอกความรักนะคะ ส่งต่อไปให้กับลูกๆได้นะคะ ขอให้ Medical Fund นะคะ เป็นเครื่องมือที่เป็นรูปธรรมนะคะ และส่งต่อความรักได้นะคะ ตรงนี้ถือว่าถ้าเกิดยังไงคุณพ่อคุณแม่ชอบนะคะ ยังไงขอน้องๆที่อยู่ทางด้านข้างนะคะ ซึ่งเป็น Access Designer ของเราเองนะคะ คุณพ่อคุณแม่รบกวนกรอกเอกสารเพื่อ Pre Approve นะคะ ในวันนี้นะคะ ซึ่งเราจะมีโปรโมชั่นให้คุณพ่อคุณแม่เยอะแยะและมากมายด้วยค่ะ ในวันนี้นะคะก็หวังว่าคงได้เจอกันอีกในโอกาสถัดไป ขอบคุณและสวัสดีนะคะ